ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม
อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาดูโหมด อาร์ วี นะครับเกม อาร์ วี โหมด Challenge of Valor ครับย้อนหลังกันนะครับ เป็นเกมที่แบบว่า จบได้แต่ไม่จบ หรือว่าจะจบแต่ก็เหมือนไม่จบนะครับ เป็นเกมที่ยาวมากครับเกมนี้ เหมือนกับเปิดเกมมาต้นเกมนะครับ แบบแท้งเราออกไปเดินโซนกลางเลยนะครับ โซนให้ carry เล่นง่ายครับเก็บตังค์เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี้ผมก็ เล่นยอนนะครับ Challenger จิตนะครับ ไฟกับ อ่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับฮายาเตะนะครับ ต้นเกมก็ ดูสูสีกันนะครับ จังหวะนี้ก็คือจังหวะแท้งดึงมานะครับ แล้วก็ carry ก็สอยครับ แต่แท้งเขาก็เลื่อนรถไปเยอะนะครับเมื่อกี้ ดูคิวเลนนะครับ จังหวะนี้จะสู้ mage เราได้ไหมนะครับ คือผมเจอ mage mage ผู้เล่นคนนี้นะครับ แบบสุดๆเลยนะครับ สุดจริงนะครับ บวกได้เขาบวกเลยนะครับ ไม่รอนะครับ อันนี้ก็แม็กครับเข้ามาในป้อมครับ จังหวะนั้น flicker มาครับยอน flicker มามาช่วยนะครับ ถ้าไม่ช่วยเมื่อกี้ฮายาเตะไม่ตายนะครับ แต่ก็แลกกับชีวิตแม็กนะครับ อันนี้ก็ mage mage ก็เข้ามาช่วยแม็กเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถอยไม่ทันนะครับ คิวเลนล้วงเลยเมื่อกี้ จังหวะนี้คิวเลนคิวเลนเอา เอามังกรนะครับ ดู mage นะครับ mage แบบเล่นสุดเลยนะครับคนนี้ ดูไม่ถอยนะครับ เอาจนได้นะครับ ดูแม็กมานะครับ พอแม็กมาแล้วก็ mage mage ตามหลังมาเลยนะครับ ตามมาช่วยนะครับ แต่ก็ยังได้นะครับ แม็กแม็กยังเอาได้ ฆ่าไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ เกมนี้ต้นๆก็เกมก็สูสีนะครับ เล่นแบบ safe safe กันนะครับเกม ดู mage mage นะครับ mage mage ป่านะครับ ทีมเราวันนี้ mage ป่า ตรงนี้นะครับดูแล้วน่าจะ น่าจะตายครับ แต่ไม่ตายนะครับ แทงแทงกันเอาไว้ได้ครับฮายาเตะ แต่ mage ของเรามาครับตอนนี้ครับดูนะครับรอเดียวครับไหลเลยนะครับ เกือบได้นะครับเมื่อกี้ จังหวะนี้นะครับ จังหวะบวกนะครับรอเดียวครับ ไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ แม็กก็มาเติมครับ คิวเลนตายครับ เหลือเหลือแทงนะครับตัวหนึ่ง แทงก็ไม่รอดครับ ตอนนี้เหลือ Krixi ตัวหนึ่งนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ แต่ว่าจะได้ป้อมสักกี่ป้อมนะครับ คือคือ Krixi ไม่ตายครับ สองสามครั้งนะครับ ที่ทั้งทีมตายหมด เหลือ Krixi อยู่ตัวเดียวนะครับ จะเข้าไปจบก็จบไม่ได้ครับ Krixi เคลียร์ creep เร็วมากนะครับ นี่นะครับ เวลา mage ลอเดียวเปิด ulti นะครับ เลือดเด้ง เลือดเด้งเลยนะครับ เด้งขึ้น ขึ้นแป๊บแป๊บเลยนะครับ ตายแล้วนะครับ เหลือ mage ตัวเดียวอีกแล้วนะครับ คือ Krixi ครับ แต่นี้ป่าเรามานะครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีทางรอดจังหวะนี้ ดูเลนล่าง เลนล่างจอนก็ซอยป้อมไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเลนกลางครับ กำลังมี มีโจทย์กันอยู่ คือคิวเลนคิวเลนเขาก็ล้วงดีนะครับ หาจังหวะได้ดี แต่ว่า บางครั้งเข้าไปแล้วก็พลาดนะครับ เข้าออกไม่ได้ครับ นี่นะครับ ดูคิวเลนล้วงนะครับ คิวเลนคนนี้ล้วงแบบไม่วอกแวกเลยนะครับ ถ้าเข้าได้ก็เข้าเลยนะครับ ตายครับ โดนฟีเดอร์ซันเมื่อกี้ แม็กแม็กเกือบจะมาถึงแล้วครับ แต่ว่ายอนฟีเดอร์ซันมาก่อนนะครับเมื่อกี้ จังหวะนี้แม็กไม่น่ารอดครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอด ยอนครับ ยอนโดนไล่ครับตอนนี้ จะตายไหมครับ อ๋อดีแทงมาช่วยครับ แทงมาช่วยได้ทันนะครับ สกอร์ก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าป้อมมันป้อมฝั่งฝั่งสีแดงครับ ได้เปรียบกว่านะครับตอนนี้ บอกเลยครับ ยอน late game รูดรูดแรงมากครับ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะครับ ทีเดียวหายนะครับ จังหวะนี้ครับ เหลือคิวเลนอยู่ตัวเดียวครับ ป้อมคิวเลนไม่น่าจะกันได้นะครับ แต่ว่าทีมเขาเกิดมาหมดแล้วนะครับ ห้าตัวนะครับ เข้าแล้วนะครับ คิวเลนไหล ข้าวข้าวป่าไปแล้วนะครับ ป่าตูเลนป่านะครับ แต่จังหวะนี้เมดก็รำแล้วนะครับ ฆ่าไปเหลือหนึ่งตัว เหลือสองตัวครับ เห็นไหมครับทุกคน เหลือ Krixi อีกแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับ บอกเลย Krixi คนนี้โคตรโคตรโคตรเหนียวเลย Krixi คนนี้ รอดเกือบทุกครั้งนะเวลามีไฟ นี่ครับจังหวะนี้ ยอนก็ ยอนก็ยิงป้อมไปเรื่อยๆนะครับ ซอยซอยป้อม ซอยไม่เข้าครับ ทีมก็เกิดมาอีกแล้วอีกครั้งนะครับ แบบว่าจะหมดแต่ก็ไม่หมดนะครับ ยังเหลือแล้วก็มาอีก มาเติมอีกนะครับ ตอนนี้สกอร์เริ่มเหลือแล้วนะครับ สีแดง ฝั่งยอนนะครับ ได้ไปสิบเก้าแล้วก็ ฝั่งสีเขียวได้ไปสิบสามนะครับ มาดูกันครับว่า late game นะครับจะเป็นยังไงครับ บอกเลยโคตรลุ้นเลยนะครับเกมนี้ คือถ้าถ้ายอนยังอยู่นะครับ บอกเลย ไม่ไม่แพ้แน่ครับ ดูดูนะครับทุกคน จังหวะ ulti ของแทงค์นะครับ เคลียร์ creep เร็วนะครับ หมดแล้วนะครับ creep แล้วก็รอเรียวนะครับ จะจะได้ไหมครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ รอเรียวตายครับ แล้วก็ตัวเรียนมาครับ มาซ้อนนะครับ เขาแอบอยู่นะครับ ตรงนี้ คือได้นะครับ ตัวเรียนตัวเรียนจัดการลัดไม่ได้เมื่อกี้ แล้ว Krixi อีกแล้วใช่ไหมครับทุกคน เห็นไหมครับ Krixi เล่นเล่นโคตรดีเลยที่ตัวนี้นะครับ จะจบได้แต่ก็ไม่จบนะครับ อ่า จังหวะนี้ทุกคนว่าจบได้ไหมครับ ดูนะครับ จบไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้ตายหมดแล้วนะครับ สิบกว่าวิครับ ตูเรนจะจบไหม ดูนะ ตูเรนไม่กล้าครับ ตอนนี้ไม่กล้าจบ สุดท้ายเขาทีมของเขาเกิดมานะครับ ตูเรนก็ต้องถอยอีก แล้วจังหวะแบบจะจบแต่ไม่จบนะครับ ดู สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูกันนะครับ ทุกคนว่าจะจบไหม ไม่ได้ครับ ตูเรนตายอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่ด้านบนนะครับ พายอนเล่นเล่นอยู่ด้านบนนะครับ เคลียร์คลิปมาครับ เคลียร์คลิปไม่ไกลที่สุดนะครับ เพราะว่าป้องกันเวลาเราตายคลิปจะได้เดินช้าครับ ดูนะครับของฝั่งของเขาครับ เกิดมาครบหมดแล้วนะครับ ห้าตัวครับ จะมีไฟที่แบบครบสูตรอีกไฟสองไฟนะครับ ก็จะจบได้นะครับ คือแบบจะเอาป้อมไม่ได้ง่ายๆนะครับ เขากันกันดีมากครับ ทุกครั้งเวลาไฟครับ จะเหลือ Krixi ทุกทีเลยนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ คิวเลนแอบอยู่นะครับ คิวเลน รอรอเข้ายอนครับ คิวเลน แต่ยังไม่กล้านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยอน ผมพายอนขึ้นมาแล้วนะครับ เกือบตายนะครับ เมดเมื่อกี้ Krixi ปล่อยผีเสื้อไป อ่า จังหวะนี้ครับ กำลังเล็งกันอยู่นะครับ ว่าจะเข้าไม่เข้านะครับ คือถ้าเข้าตายแน่นอนครับ แทงบอกเลยยอนรุนแรงมากจังหวะนี้ เกือบตายครับแทง จังหวะนี้เป็นไงครับ รูดแล้วครับ รูดแล้วครับ ทีมของเรานะครับ ส่วนแม็กก็ล็อกมาแล้วครับ ล็อก ตายครับ ตอนนี้ ทั้งหมดนะครับ ตายหมดเลยนะครับ เหลือคิวเลนครับ เหลือคิวเลน แล้วก็ Krixi แล้วก็ยานนะครับ สามตัวนะครับ จังหวะนี้จะได้ไหมครับ ดูกันนะครับ จะจบแล้วนะครับ สุดท้ายจบไม่ได้เหมือนเดิมครับ ดูนะครับว่าจะเหลือใครนะครับ ตานี้ อ๋อ Krixi ก็ไม่รอดครับ ตอนนี้ สุดท้ายเมททีมเราก็ตายครับ แบบยึกยักยึกยักกันไปมานะครับ สองสามครั้งครับ กว่าจะจบได้ แต่ก็ไม่จบนะครับ มาดูอีกนะครับว่าจะจบยังไงครับ สองทีมนี้ คือผมแบบพายอนมานะครับ ยิงไม่เข้าเลยครับ พอเลทเกม แต่ว่าถ้าตัวต่อตัวนะครับ หายนะครับ ชุดเดียวครับ ตอนนี้ฝั่งทีมสีเขียวนะครับ ฝั่งของคิวเลนนะครับ เอาดาร์กกันนะครับ แบบเอาจนเข้าได้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาโซนเลยนะครับ นี่ก็เดินเกมมาเรื่อยๆครับ แบบ late game ถ้าพลิกตายก็คือจบเลยครับ เกือบห้าสิบวิครับ บอกเลย สกอร์ก็ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสามครับ ไม่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ห่างกันห้าตัวครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสาม ตอนนี้ครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มดักพุ่มกันแล้วนะครับ ใครใครหลงมาเนี่ยแบบตายเลยนะครับ บอกเลย ใครหลงมาก็คือตายเลย นี่มีจุดแล้วนะครับ แม็กแม็กล็อกหยานครับ สุดท้ายก็ได้ครับ แล้วก็เหลืออีกสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ ทีมเราบุกพักเดียวนะครับ บุกต่อเนื่องเลยนะครับ ทีมเรา ทุกคนเห็นได้ไหมครับ เหลือ Krixi นะครับ เห็นไหม Krixi คนนี้บอกเลยเล่นเล่นหนีโคตรดีเลย ดูรอบนี้ครับว่าจะจบได้ไหม เหลือ Krixi ตัวสุดท้ายอีกแล้วนะครับ รอบนี้ครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบปิดเกมเลยนะครับ ถ้า Krixi กันไม่ได้นะครับ ก็คือจบได้เลยนะครับ ตอนนี้ สุดท้ายครับ Krixi ก็กันไม่ได้ครับ กว่าจะจบได้นะครับ ดู การยืนของ Krixi คนนี้นะครับ บอกเลย เล่นดีมากครับ เข้าไม่ถึงเลยนะครับ นี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่า Krixi คนนี้เขาเล่น ระดับไหนนะครับ